สี่องค์กรวิชาชีพออกแบบและก่อสร้างเสนอรัฐบาลจัดตั้งคณะทำงานร่วมเร่งทบทวนกฎหมายข้อกำหนดและระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อฟื้นความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยหลังกรณีแผ่นดินไหวค่ะ เวทีเสวนาสี่องค์กรวิชาชีพออกแบบและก่อสร้างซึ่งประกอบด้วยสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมวิศวกรที่ปรึกษาแห่งประเทศไทยและสมาคมอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยนายวีรพันธ์ชินวัตรอุปนายกสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่าที่ประชุมพร้อมให้ความร่วมมือกับภาครัฐเตรียมบุคลากรอาสาไว้คอยช่วยตอบคำถามให้กับประชาชนตลอดจนตรวจสอบอาคารและให้คำแนะนำในเรื่องของการซ่อมแซม ส่วนกรณีที่มีการร้องขอจากภาครัฐก็จะมอบหมายให้สมาคมสถาปนิกสยามทำหนังสือไปถึงสมาชิกสมาคมที่เคยเป็นผู้ออกแบบควบคุมงานก่อสร้างอาคารที่ตนรับออกแบบให้ดำเนินการให้ โดยให้สถาปนิกวิศวกรผู้รับผิดชอบโครงการนั้นได้เข้าเยี่ยมเยียนเพื่อแสดงความรับผิดชอบในการประกอบวิชาชีพเพื่อให้ความคิดเห็นต่อความปลอดภัยในการใช้อาคารต่อไป นอกจากนี้ยังเสนอรัฐบาลจัดตั้งคณะทำงานโดยมีผู้แทนทั้งสี่สมาคมมีส่วนร่วมเป็นคณะทำงานเพื่อทบทวนกฎหมายข้อกำหนดและระเบียบที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกแบบและก่อสร้างเพื่อให้สอดคล้องและทันต่อเทคโนโลยีในอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็วและมีความมั่นคงปลอดภัยต่อทรัพย์สินและผู้ใช้งานอาคาร